สวัสดีครับ ช่องตามใจฉันเต็มๆวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิว สุดยอดของเหรียญที่บอกว่าสร้างแบบเนื้ออัลปาก้าซาตินทั้งลังนะครับผม วันนี้นะครับผม ก็คือเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผม ครบรอบ 100 ปีนะครับผมอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม สร้างทั้งหมด 100 ลังนะครับผม 100 ลังจำนวนแค่ 10,000 เหรียญนะครับผมเป็น ทั้งหมดนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินทั้งหมดนะครับผมพิเศษมากๆนะครับ พิเศษมากๆนะครับเป็นโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่สร้างแบบออกมาเป็นพิเศษนะครับผมสร้างถวายนะครับผม สร้างถวายครบรอบ 100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมแล้วก็ปลุกเสก ในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อก็คือ ประมาณวันที่ 12 ถึง 13 ถึง 14 ประมาณนี้ครับปลุกเสกนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณวันที่ 12 13 นะครับที่ทำการปลุกเสกนะ 12 13 นะครับผมนี่ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าที่ผมแกะให้พี่เขานะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ผมแกะให้พี่เขานะครับนี่ครับมีพี่เขามาขอปิดนะครับผม2ลุ้นผมก็เลยแกะให้พี่เขารอส่งอยู่นะครับตอนนี้ผมรอส่งนะก็เลยยืมพี่เขามารีวิวก่อนนะครับ นี่นะครับส่วนตัวกล่องนะครับเป็นกล่องสีใสนะฝาใสนะครับผมข้างในเป็นกำมะหยี่สีชมพูนะครับผมนี่ครับผมกำมะหยี่สีชมพูนะนี่ครับ จะมีฟองน้ำด้านในนะครับผมฟองน้ำด้านในนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับกล่องดีมากๆเลยนะครับกล่องหนามากนะครับนี่ครับ ใส่พระได้ดีมากนะครับกล่องแบบนี้นะนี่ครับเป็นรุ่นนี้เป็นของวัดสร้างนะครับผมวัดสร้างถวายนะ ถวายเป็นที่ระลึกครบรอบ100 ปีนะครับอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมรุ่นนี้ครับพิเศษจริงๆครับพิเศษจริงๆนะครับ มีแค่ 10,000 เหรียญครับโอกาสที่จะได้นี่มีน้อยมากๆนะครับ ผมไปขอแบ่งพี่เขามานะจำนวน20ลุ้นนะครับผมจำนวน20ลุ้นตอนนี้ ปิดใกล้จะหมดแล้วที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือมีคนจองเกือบหมดแล้วนะครับเหลือประมาณอยู่ประมาณไม่เกิน7ลุ้นนะ ที่เหลืออยู่นะ7ลุ้นนะครับจาก20ลุ้นนะ เหลือประมาณ7ลุ้นนะครับผมนี่ครับผมต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้แรงมากๆนะครับผมเหรียญรุ่นนี้แรงมากๆนะ แรงจริงนะครับผมแรงจริงอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับผมแรงจริงนะครับผมมาดูความสวยของตัวเหรียญก็ได้นะครับผม นี่ครับดูนะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่ที่สร้าง ทรงเหมือนกับรุ่น5แชะนะครับผมแต่ว่าเป็นครึ่งองค์นะเป็นครึ่งองค์นะครับผม นี่ครับเป็นครึ่งองค์นะต้องบอกว่าหน้าตาเหมือนเหรียญรุ่น เหรียญรุ่นรวยชนะจน99นะครับรวยชนะจน99เหรียญเหมือนรวยชนะโชคนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับแกะบล็อกแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นสายเหนือนะ สาย ถ้าผมพูดไม่ ถ้าที่ผมเห็นนะ แกะบล็อกแบบนี้น่าจะเป็นสายเอกเมืองเหนือที่เป็นคนแกะบล็อกนะอันนี้ผมพูดเฉยๆนะตามที่ผมเคยเห็นพระนะแกะบล็อกสวยแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทีมงานไหนแกะนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นของวัดสร้างนะครับผมวัดสร้างนะครับผม ด้านหลังจะเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อนะนี่ครับผม นี่ครับ โอ้นี่ครับยันสวยมากนะครับผมโอ้โหรุ่นนี้ต้องบอกว่า ใครไม่มีนี่โอ้ผมว่า 10,000 เหรียญนี่ผมว่าราคานี่ต้องบอกว่า สุดๆแน่นอนครับเพราะว่าสร้างพิเศษจริงๆในวาระพิเศษจริงๆนะครับวาระครบรอบ100 ปีอายุ100 ปีแล้วก็ปลุกเสกในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อด้วยนะครับผมอันนี้ครบสูตรจริงๆนะครับขนาดโควิดนะครับ โควิดวัดปิดนะครับทางกรรมการวัด ยังให้เฉพาะ ทางวัดทำการปลุกเสกเฉพาะรุ่นนะครับเฉพาะรุ่นนะครับผมแต่รุ่นที่ไม่ใช่วัดสร้างก็จะเข้าไปปลุกเสกไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะครับผมแต่นี่เป็นของทางวัดสร้างนะครับก็เลยปลุกเสกได้นะครับผม นี่ครับเป็นวาระพิเศษจริงๆนะ นี่ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาส้มนะครับจีวรส้มนะมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่า ผม แอบไปเห็นเขาลุ้น อยู่นะครับ เลขที่สวยตก 3,900 นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเลขที่สวยตกไป 3,900 นะ เลขที่สวยนะนี่ครับดูตัวพระนะ โอ้โหแรงจริงนะครับผมต้องบอกว่ารุ่นนี้แรงจริงนะ ด้วยความพิเศษด้วยความที่สร้างน้อยด้วยนะครับผม โอ้มีน้อยคนมากนะครับที่จะได้ครอบครองเหรียญรุ่นนี้นะครับผม มีน้อยคนมากๆนะครับผม นี่ครับที่ระลึกอายุวัฒนมงคล100 ปีนะครับ มีน้อยคนมากๆนะครับที่จะได้ ครอบครองเหรียญรุ่นนี้ส่วนตัวผมก็คงจะเก็บไว้ สัก1 ถึง 3เหรียญนะครับผมต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมโอ้โหผมชอบมากๆนะครับผม นี่ครับ สวยจริงๆนะครับต้องบอกว่าสวยโอ้โหแบบ สุดๆจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆครับผมสำหรับผมนะเหรียญรุ่นนี้สวยงามมากๆนะครับผม อ่ะของพี่เขานะครับผมยืมมารีวิวส่วนตัวของผมนะผมจะแกะสัก2ลุ้นนะสัก2ลุ้นนะ ผมจะแกะสัก2ลุ้นผมจะเก็บไว้นะครับผม <laughs> ผมจะเก็บไว้ผมจะเก็บไว้ไปเลี่ยมใช้นะครับผมรุ่นนี้นะครับรุ่นที่เรียกว่าสร้างน้อยมากๆนะครับผมสร้างน้อยมากๆนะ สร้างน้อยมากๆสร้างแค่100ลังนะตามอายุหลวงพ่อท่านเลยนะครับผมตามอายุหลวงพ่อท่านนะ100ลังนะครับผม นี่ครับ จะพิมพ์ซีลจะพิมพ์ว่าศิลปะสยามนะครับนี่ครับที่ยังไม่แกะซีลนะดูนะครับนี่ครับ ศิลปะสยามนะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับฉลองที่ระลึก ฉลองอายุวัฒนมงคล100 ปีนะครับผมของหลวงพ่อท่านนะผมจะแกะให้ดูนะครับสัก ผมต้องแกะ2รุ่นนะ เพราะผมอยากได้มากๆนะครับผมรุ่นนี้โอ้โหต้องบอกว่า ราคานี่ก็ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังแรงมากเลยนะครับผมตอนนี้นะ เพราะว่าน่าจะมีไม่กี่คนที่ได้นะครับผมคงไม่ถึง 10,000 คนที่ได้หรอกนะผมเพราะว่าคนหนึ่งก็ต้องเก็บอย่างน้อยๆต้อง 1-2 เหรียญนะครับผมว่าน่าจะมีประมาณ ไม่5ก็ 6,000 คนที่ได้ครอบครองเหรียญรุ่นนี้นะครับผมว่านะ เพราะว่าศิษย์หลวงพ่อท่านผมว่ามี ไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนคนนะ 3-4 แสนคนนี่โอ้ผมว่าได้ครอบครองหลักพันนี่ผมว่าหลักพันคนนี่ผมว่าโอ้โหสุดๆแล้วนะ ถือว่าเป็นสุดยอดของเหรียญที่คนได้ครอบครองน้อยมากๆนะครับผมใครที่ได้ครอบครองถือว่าภูมิใจได้เลยนะครับผมส่วนหนึ่งต้องบอกว่าภูมิใจได้เลยส่วนตัวผมภูมิใจแล้วเพราะว่าผมต้องได้ครอบครองสักอย่างน้อยๆสัก 1-2 เหรียญนะครับผม เพราะว่าผมกว่าจะได้มาก็โอ้โห นี่ครับผม อัปปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับผม เดี๋ยวของผมนะเป็นรายการเดียวกันของพี่เขานะครับผม นี่ครับ2715นะครับผม นี่ครับเหรียญนี้นะ นี่ครับต้องบอกว่า ความสวยไม่เป็นรองใครนะครับผม นี่ครับผมอยากได้แบบนี้นะครับผม ลงแค่ยาจีวรแบบนี้นะครับจะได้โชว์เนื้อซาติน จะได้โชว์เนื้อซาตินจังๆเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมสวยงามจริงๆนะผมจะเก็บไว้สัก2เหรียญนะ ผมจะเก็บไว้สัก2เหรียญนะครับผมนี่ครับ นี่ครับใจอยากได้ขอบแดงสัก1เหรียญนะขอบแดงน่าจะราคาแพงสุดนะ ส่วนตัวผมคิดว่านะแน่นอนอยู่แล้วนะครับแกะอีก1รุ่นนะ ไหนๆก็ไหนๆนะขอเก็บไว้สัก2เหรียญนะ จะเอาไปเลี่ยมไว้ใช้นะรุ่นนี้สวยมากนะ สวยจริงๆชอบมากเลยนะครับรุ่นนี้นะ ต้องบอกว่าผมชอบจริงๆนะครับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้สร้างน้อยนะครับผมสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยขอเก็บไว้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับผม ความสวยของตัวเหรียญนะ อยากได้เป็นยาแดงขอเป็นยาแดงขอเป็นยาแดงขอเป็นยาแดงนะครับขอเป็นยาแดง ยาแดงแดงยาแดง ยาแดงไหมโอ้โหเป็นอัลปาก้าเป็นอัลปาก้าลงยาจีวรอีกแล้วนะครับผมลงยาจีวรอีกแล้วนะไม่เป็นไรนะครับผมก็ชอบนะ ผมชอบรุ่นนี้ยังไงก็อัลปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับ2เหรียญเลยนะครับผมที่ผมได้นะ ที่ผมได้นะนี่ครับโอเลข3หลัก526นะ526นะครับผม นี่ครับสวยๆนะ เดี๋ยวนะครับ 526นะครับผม นี่นะครับผมสวยมากนะ สวยสวยสุดๆนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมมี9แบบด้วยกันนะครับมีอัปปาก้าลงยาจีวรแล้วก็อัปปาก้าไม่ลงยานะครับไม่ลงยา อัปปาก้าซาตินไม่ลงยาแล้วก็อัปปาก้าซาตินลงยาแบบนี้นะครับผมจะเป็นสีประจำวันนะครับผมจะลงยาขอบแบบนี้นะครับสีประจำวันนะครับผมลงยาขอบแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ จะมีทั้งหมด9แบบด้วยกันนะครับผม9แบบด้วยกันนะครับ9แบบด้วยกันนะ นี่นะครับผมจะมีทั้งหมด9แบบด้วยกันนะ จะมีลงยาที่ลงยาขอบนี้น่าจะมีอยู่ทั้งหมด7แบบหรือเปล่า7สีหรือเปล่า7สี7วันนะ7วันใช่ครับใช่7สี7วันนะ7สี7วันแล้วก็เป็นลงยาจีวรแล้วก็ไม่ลงยานะ แล้วก็ไม่ลงยานะเป็นเนื้อซาตินเปล่าๆนะอัปปาก้าซาตินเปล่าๆนะ มีทั้งหมด7แบบนะครับผม นี่ครับมาดูความสวยงามนะ นี่ต่อโค้ดนะดูโค้ดนะ รุ่นนี้ต่อโค้ดคมจริงๆนะต่อโค้ดคมแล้วก็ลึกนะ ต่อโค้ดสวยต่อโค้ดดีแล้วก็พระโอ้ดูบล็อกนะ ดูแกะบล็อกนะโอ้โห สุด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 สวย สวยดูแกะบล็อกนะโอ้โหแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันสวยจริงๆนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะ สวยจริงๆนะผม สวยแล้วก็เนียนแล้วก็ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะ ไม่มีตำหนิเลยเท่าที่ผมเห็นนะครับผม เท่าที่ผมเห็นนี่นะครับดูหน้าตาของหลวงพ่อท่านนะ ดูนะครับโอ้โหดูนะ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะขึ้นมากๆนะครับซาตินอัปปาก้าซาตินนะ ผมต้องบอกว่านี่นะครับเหรียญ ไม่ลงยาขอบนี่คือผมชอบเลยนะลงเฉพาะยาจีวรนะมันจะได้โชว์เนื้อซาตินเห็นๆเลยนะครับผม เห็นโชว์ซาตินลงเฉพาะยาจีวรนี่ผมชอบเลยนะ ส่วนตัวนะผมชอบมากๆนะครับผมจะได้โชว์เนื้อซาตินเห็นๆเลยนะครับผมซาตินนะครับ ซาตินเห็นๆเลยนะนี่ครับ นี่คือความสวยงามนะ นี่คือความสวยงามนะ ของเหรียญนะครับผม อ่ะก็เหลือทั้งหมดนะน่าจะเหลือทั้งหมด5ลุ้นนะ5ลุ้นนะที่ยังไม่ได้แกะนะถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้ไปครอบครองนะครับผมอยากได้ไปครอบครองนะครับผม อยากได้ไปครอบครองสัก1เหรียญหรือว่า2เหรียญก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ช่องตามใจฉันเต็มนะครับตอนนี้มีแบ่งนะมีแบ่งทั้งหมด5เหรียญนะอีก2เหรียญนี้ผมจะเก็บนะ2เหรียญนี้ของพี่เขาที่เขาปิดไปแล้วนะครับรอส่งนะเดี๋ยวผมจะส่งให้เขานะ ส่งให้พี่เขานะครับนี่ครับอันนี้2เหรียญนะครับผม อันนี้ของพี่เขานะครับพี่เขาได้ลงยาขอบเป็นสีส้มนะ สีส้มวันพฤหัสนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมอ่ะก่อนจากก็ต้องฝากกดติดตามช่องตามใจฉันเต็มๆด้วยนะครับผม โอกาสหน้าจะนำเหรียญรุ่นไหนนะครับผมมาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะครับเหรียญสวยๆนะครับผมเหรียญสวยๆนะเดี๋ยวผมจะนำมาให้ชมนะครับผมว่า แต่ละเหรียญแต่ละเหรียญที่ผมเอามาให้ดู ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ นิยมมากๆนะครับผมถึงจะเอามานะครับผมเป็นที่นิยมนะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ